ครับเพื่อนช่างและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะครับ คือ test บอร์ด power supply ตัวนี้นะครับ เป็นของ ซัมซุง ห้าสิบห้า นิ้ว เป็นของ ที วี Plasma นะครับ พอดี เอ่อเพื่อนช่างเอามาให้ test ให้ เราก็ต้องมาวัดไฟจุดนี้ดูก่อนนะครับ ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นไฟ standby นะครับ เราจะวัดไฟ ห้า โวลต์ดูก่อนก็คือเราไล่จาก ครับไฟ ห้า โวลต์นะครับ ของบอร์ดรุ่นนี้นะครับ เขาจะเขียนไว้ว่า standby นะครับ ก็คือขาที่ สิบสี่ ของของชุดนี้นะครับ แต่เราก็ไล่จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ คือจุด standby ก็คือจุดนี้นะครับ คือขาที่ สิบสี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นับจากข้างล่างขึ้นไปคือขาที่ห้านะครับ เราก็ไล่จากจุดนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดนี้ครับต้องมีไฟ ห้า โวลต์นะครับ ต้องมีไฟ ห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดด้านล่างกันดูนะครับ ถ้าด้านล่างนะครับ เราก็นับ หลังจากเรา หงายขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็นับเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือขานี้นะครับ จะเป็นขา standby นะครับ คือไฟ ห้า โวลต์นั่นเองจับตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ครับเสียบปลั๊กไฟแล้วเดี๋ยวผมจะวัดไฟ ห้า โวลต์ให้ดูนะครับว่า จะมีหรือเปล่านะครับ ครับได้ไฟ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับ ไฟ ห้า โวลต์มีมานะครับ ก็แสดงว่าไฟชุดแรกก็คือไฟ standby ก็คือ มานะครับ มีนะครับ ก็คือใช้ได้ปกตินะครับ ครับวิธีเช็คโดยไม่ต้องใช้ เมนบอร์ดนะครับ คือเช็ค power supply ของ ซัมซุง Plasma นะครับ ครับก็คือใช้ได้ปกตินะครับ จากนั้นนะครับผมจะ มาป้อนไฟคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งของ วี เอ วี เอ กับ วี เอส นะครับ ก็คือคำสั่ง วี เอส นะครับ และคำสั่ง power on นะครับ ครับ จุดนี้ครับเป็นจุด จุดไฟ จุดห้าโวลต์นะครับก็คือจุดเดียวกันกับจุดนี้นะครับก็คือ นี่นะครับลายวงจรเข้าไปจุดเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ให้เราต่อตรงนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับห้าโวลต์นะครับผมจะใช้ R R สองร้อยเจ็ดสิบโอห์มนะครับ เทสแป๊บหนึ่งนะครับไม่ได้ต่อนานนะครับ แค่เทสเฉยๆนะครับ นะครับผมจะจ้ำลงตรงนี้เลยนะครับ จ้ำไฟห้าโวลต์แล้วก็เราไปต่อ เข้าคำสั่ง ครับเราจะไปป้อนที่คำสั่งของขา วี เอส on นะครับก็คือ ไล่จากข้างบนลงมานะครับก็คือหนึ่ง สอง สามก็คือ วี เอส on ก็คือตัวนี้นะครับ วี เอส on ก็คือไฟคำสั่งให้ไฟ วี เอส จ่ายออกมาทำงานนั่นเองนะครับ นับจากตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับขาที่สามนะครับ ห้าโวลต์นะครับไปต่อเข้าขาที่สาม นับจากด้านนี้นะครับ นับจากด้านล่างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้นับจากตัวเลขครับนับจาก ตัวขาของอุปกรณ์ หนึ่ง สอง สามก็คือขานี้นะครับเดี๋ยวเราจะต่อขานี้นะครับ จุดนี้จะมาจากห้าโวลต์นะครับผ่าน อาร์ สองร้อยเจ็ดสิบโอห์มนะครับ ครับเราจะต่อเข้าไปเลยนะครับ เรามาต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือ ขา power on นะครับเดี๋ยวดูดูข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับขา power on ก็คือ พี เอส on นั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนับนับจากด้านล่างนะครับเป็นขาที่สี่นะครับเป็น พี เอส on ก็คือ power on นั่นเองนะครับ สำหรับ power on นี่นะครับเราก็ต่อขา power on ลงกาวเลยนะครับ ต่อขา power on ลงกาวนะครับ จะไม่เหมือนกับทีวี แอล ซี ดี นะครับ คือเราถอด power supply ออกจากเมนบอร์ดแล้วก็ backlight ติดเลยนะครับตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ นี่เราจะเช็คว่าบอร์ด power supply เสียหรือว่าเมนบอร์ดเสียนะครับ ตอนนี้เราก็จะต่อตรงนี้นะครับต่อขาที่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับขาที่สี่นะครับนับจากข้างบนลงมาอยู่ฝั่งทางขวามือนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ต่อลงกาวเลยนะครับเอา R สักหนึ่งร้อยโอห์มก็ได้นะครับต่อ เดี๋ยวผมกำลังหา R หนึ่งร้อยโอห์มอยู่นะครับ เราจะ เปิดคำสั่งนะครับเปิดคำสั่งของ บอร์ด power supply ของพัดมาตัวนี้นะครับของ ที วี ซัมซุง ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ขาที่สี่ก็เป็นขา คำสั่ง power on นะครับซึ่งคำสั่งนี้จะมาจากเมนบอร์ดนะครับ แต่เราไม่มีเมนบอร์ดนะครับเราก็ต่อ สายนะครับเข้าไปนะครับ เข้าขาที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็คือขานี้นะครับ ครับผ่าน R ผ่าน R ร้อยโอห์มนะครับ อีกฝั่งนี้นะครับต่อลงกาวไปเลยนะครับ ปกติแล้วซัมซุง ถ้าถอด เมนบอร์ดออกก็คือ เป็น แอล ซี ดี ก็คงติดเลยนะครับแต่ก็เป็นบางรุ่นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับว่า บอร์ดเราจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราไม่ต้อง test ผ่านเมนบอร์ดนะครับเรา test เฉพาะตัวบอร์ด power supply นะครับ ตัวนี้ผมเสียบไฟแล้วนะครับ ครับ จำกาวนะครับแล้วดู จุดห้าโวลต์นะครับ มีนะครับ ตัวนี้เป็นจุด วี เอ นะครับ ครับได้ห้าสิบเก้าโวลต์นะครับ ก็คือ มาแล้วนะครับ วี เอ นะครับ วี เอส นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะวัดอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่นะ แสดงว่าไฟเกินสองร้อยนะครับ ครับได้สองร้อยสิบหกโวลต์นะครับ ก็ ถือว่า บอร์ด power supply บอร์ดนี้ ปกตินะครับไม่ไม่เสียนะครับ ก็คือเป็นบอร์ดที่เพื่อนช่างส่งมาให้เช็คให้นะครับว่า คือจะสงสัยว่า เมนบอร์ดเสียหรือไม่นะครับก็คือสรุปแล้วก็คือ เมนบอร์ด ตัวนั้นคงจะเสียเองนะครับ สำหรับ power supply บอร์ดนี้ก็ ปกตินะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ ไฟมาครบ ทุกอย่างนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับ รีวิวการ test บอร์ด power supply ของ ซัมซุงห้าสิบห้า นิ้วนะครับ พลาสมานะครับ สวัสดีครับ